นี่ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีเคล็ดลับนะคะ จากคุณพี่นะคะ นี่นะคะ เจ้าของสูตรนะคะ ในการทำน้ำจุลินทรีย์สำหรับใส่บอนสังเคราะห์แสงนะคะ
สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับใส่บอนสีนะคะ ขั้นแรกเราต้องทำยังไงคะพี่
ก็เอาไข่หนึ่งฟอง
ก็คือต่อหนึ่งขวดเหรอคะหนึ่งขวด
ผง ไม่ใช่ค่ะ ผสมข้างนอกในชามก็ได้อ่ะ
อ๋อผสมข้างนอก
ในชามไข่หนึ่งฟอง
ค่ะอ่า ไข่หนึ่งฟอง
ไข่หนึ่งฟองผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
กะปิครึ่งช้อน
กะปิครึ่งช้อนแล้วน้ำปริมาณน้ำเท่าไหร่คะพี่
แล้วก็ตีให้เข้ากัน ก็น้ำก็ใส่ประมาณเนี้ย ใส่ประมาณนี้เลยค่ะให้เขามีอากาศอากาศอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
ขวดหนึ่งเท่านี้ใช่ไหมคะ อ๋อ แสดงว่าขวดนี้นี่มีไข่หนึ่งฟองใช่ไหมคะ
ไม่ถึงค่ะ ไม่ได้ใส่ถึงหนึ่งฟอง ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ๋อ
หนึ่งขวดหนึ่งช้อนโต๊ะ หมดแล้วก็ผสมใหม่
อ๋อก็คือที่เราผสมไว้ข้างนอกเนี่ยมีแค่ไข่ ชูรสกะปิ
ใช่
แล้วก็น้ำปลา
แล้วก็ตวงตวงให้ได้หนึ่งช้อนแล้วก็มาเทใส่
อ๋อผสม
แล้วก็เขย่า
ผสมอันนั้นเป็นข้นๆไว้ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ตักหนึ่งช้อนกับข้าวเราเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่
เอามาใส่น้ำหนึ่งขวดแบบนี้นะคะ ขวดใหญ่
เหลือเหลืออากาศข้างบนไว้ด้วย
อ๋อ ต้องเหลืออากาศข้างบนไว้ให้ด้วย
มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่จุลินทรีย์เขาจะมีชีวิตอยู่ในน้ำอยู่แล้วไง
ยุน อ๋อ ก็คือโดยปกติทั่วไปเนี่ย ในน้ำเราเนี่ยน้ำใสๆเราก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ทีนี้เราต้องเลี้ยงจุลินทรีย์โดยการให้อาหาร
ใช่
อาหารของจุลินทรีย์ก็เป็นพวกกะปิชูรสน้ำปลาไข่ใช่ไหมคะ
ผงชูรสนะคะ
อ๋อ เราต้องทำแบบนี้แล้วก็ตากแดดใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เพิ่งทำเมื่อวานสีมันจะเป็นอย่างนี้
เพิ่งทำเมื่อวาน เพิ่งทำเมื่อวานสีก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เอ๊ะ ถูกใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะท่านผู้ชมทำไว้ได้แบบนี้ อันนี้ทำไว้แค่เมื่อวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
แค่หนึ่งวัน เดี๋ยวเราจะไปดูเราต้องทิ้งไว้กี่วันคะพี่
ประมาณสองอาทิตย์อะค่ะเขาจะเปลี่ยนมันจะใช้ได้
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์มันจะเป็นสีสีหนึ่ง
อ๋อมันมันจะเปลี่ยนมันเป็นแบบไหนคะ มันจะ
นู่นอยู่หน้าร้าน
ไปไปดูกันค่ะท่านผู้ชมว่าพี่เขาผ่านไปสองอาทิตย์นะคะ เพื่อสำหรับใช้รถบอนสีใช่ไหมคะพี่
กว่าจะถึงสองอาทิตย์ก็ลดได้ทุกอย่าง
อ๋อทั้งผักพริกทุกอย่างใช่ไหมคะตอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ผสมน้ำ
อ๋อ
หนึ่งขวดก็ผสมประมาณสิบประมาณสิบขวด น้ำเปล่าอ่ะ
อ๋อ ไอ้น้ำเมื่อกี้ท่านผู้ชมใช้น้ำเปล่า ถ้าท่านผู้ชมจะไปผสมใช้นะคะ ใช้น้ำเปล่าสิบขวด แล้วก็ต่อน้ำอันนั้นหนึ่งขวดนะคะ
ฉีดพ่นได้เลยตาม
ฉีดพ่นตรงโคนหรือใบคะพี่
โคนค่ะโคน
โคนต้นนะคะทำให้บอนสี ก็คือ ไหนคะอ่าผ่านไปแล้วสองอาทิตย์จะเป็นสีนี้ อ๋อฝ้ายว่าและหลายๆบ้านปลูกบอนสีแล้วชอบมีน้ำแบบเนี้ย น้ำแบบนี้วางทิ้งไว้เต็มเลยค่ะพี่ อันนี้คือทำไมสีมันคนละสีคะหรือว่ายังไม่ได้เวลา
เพราะ จุลินทรีย์มันมีหลายสายพันธุ์ แต่ละ
ขึ้นอยู่กับน้ำที่เราใช้
ใช่ใช่แต่ละ
แล้วอย่างนี้
อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นแล้ว
อ๋อ เป็นแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
ทิ้งไว้สองอาทิตย์
บาง ค่ะ บางตัวมันจะเป็นออกสีเขียว บางตัวก็จะออกสีนี้
อ๋อ จุลินทรีย์บางอันก็สีแดง บางอันก็สีเขียว อันนี้ก็สีขาวก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วอย่างของพี่นี่ใช้น้ำอะไรคะ น้ำประปาหรือน้ำกิน
ได้หมดทุกอย่างนะแต่พี่ใช้น้ำโอ่ง
อ๋อ อ๋อ ใช้น้ำโอ่งน้ำฝนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในน้ำมันก็จะออกมาเป็นสีเมื่อทิ้งไว้สองอาทิตย์เนาะ แต่จะออกเป็นสีอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าในน้ำนั้นเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ช่วยให้อะไรคะพี่ ช่วยบอนสี
ช่วยให้รากเขาเดินดีอะค่ะ
อ๋อรากเดินดี
มันช่วยช่วยย่อยสลายพวกปุ๋ยเอยดินพวกอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นสารอาหาร
อ๋อ ก็คือทำให้บอนสีเราเนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อ นี่เนาะ อันเนี้ย
ใส่ได้ทุกอย่าง
ใส่ได้ทุกอย่างพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมพี่เขาปลูกบอนสีปลูก เออถุงเงินถุงทองนะคะ ปลูกอีเหนาเยอะไปหมด มีดอกบอนสีเต็มเลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อพี่เขานะคะ ที่ไลน์เนาะ เบอร์อะไรนะคะพี่
ตาม
ข้างหน้าเลยนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวฝ้ายให้ดูนะ เนี่ยท่านผู้ชมใครผ่านมาแถวเขาลังนะคะ
ศูนย์
ก็แวะมาชมได้นะคะ มีเยอะเลยถุงเงินถุงทองต้นยังใหญ่นะคะ ไม้ประดับไม้มงคล อะโลคาเซียอะไรมีหมดนะคะ นี่ค่ะ ที่สวนไม้มีตังเขาลังเพชรบูรณ์นะคะ นี่ค่ะไลน์พี่เขา ศูนย์ หก สอง สี่ สาม แปด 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 สาม หก นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ขอบคุณเคล็ดลับดีๆจาก คุณพี่มากๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางเขาเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ล้อมรอบด้วยเขานะคะ อยู่เขาลัง ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ